นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้า ครั้งแรก นะครับก็ ที่ผ่านมานะที่ได้ฝึกมานะครับเราได้ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือเบื้องต้น นะครับแล้วก็ครั้งแรกอันที่ว่านี้นะครับก็คือ ครั้งแรกที่เราจะเริ่มฝึกแบบจริงจังเข้าใจไหมครับดังนั้น เดี๋ยวครูจะทำงานเดิมหรือเชื่อมงานเก่าที่เราได้ ได้ฝึกปฏิบัติมา เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เข้า step หรือตามใบงานของเราเลยนะครับก็คือ การฝึกการเชื่อมแบบ การสร้างบ่อหลอมละลายแล้วก็การเคลื่อนที่ นะครับที่ครูได้สอนมาในทฤษฎี นะครับแล้วก็ครูจะครูจะใช้หลักและวิธีห้าองค์ประกอบ มามาใส่ลงในในใบงานใบชิ้นงานในที่เราฝึกกันเลยโอเคไหมครับ ดังนั้นวันนี้ วันนี้สิ่งที่ได้ก็คือ งานได้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวดู ลักษณะท่าทางเดี๋ยวครูเชื่อมให้ดูโอเคนะครับเดี๋ยวไปไวๆเลยนะไม่เสียเวลา ให้เราดู ตาดูนะลักษณะท่าทางแล้วก็การการเคลื่อนที่ของครูเป็นแบบไหนยังไงนะครับถ้าเราจับจุดได้นะจับจุดได้เทคนิคได้นะไม่ยากเลย โอเคไหมครับดังนั้น ดังนั้นงานเชื่อมหรือวิชางานเชื่อมผู้ปฏิบัติเนี่ย เป็นหัวใจที่สุดที่สุดของการฝึกปฏิบัติที่สุดของคำว่าความสำคัญเลย อะไรมาแทนที่ไม่ได้ นะครับว่ามี robot มาแทนที่ไม่ได้ โอเคไหมครับดังนั้น เดี๋ยวครูจะเชื่อมลงในชิ้นงาน นะแบบง่ายๆแบบเบื้องเบื้องต้นแรกเลย โอเคไหมครับ นะ ดังนั้นครูจะสาธิตตรงนี้ให้ดู ให้ดูก่อนแต่ปฏิบัติจริงก็คือเข้าในโอเคไหมครับครูก็เอาสายมาฝึกมาปฏิบัติมาทดลองทดสอบให้เราดูตรงนี้โอเคไหมครับเดี๋ยวไปเปิด เปิดเบเกอร์หมายเลขเก้าเลยครับเปิดเปิดให้ครูหน่อย on เปิดยัง โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ก็มา ก็มาทำการเปิดเบเกอร์หรือสวิตช์ข้างหลัง นะครับ เบเกอร์ก็ขึ้นสวิตช์ก็ขึ้นครูได้ตั้งไว้แล้วเมื่อครั้งที่แล้วก็คือ เก้าสิบแอมป์ นะเก้าสิบแอมป์ก็คือบวกลบไม่เกินสองดังนั้นเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองหรือแปด แปดสิบเก้าได้ นะก็คือชิ้นงานของเรา รถเชื่อม